Mazda 3นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์เป็นชุดลากสำหรับรถเก๋งนะครับตัวนี้ งานตรงรุ่นหมดนะครับไม่มีการเจาะตัวรถ หัวบอลนะครับเป็นหัวบอลขนาด50มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ ชุดลากนะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ จะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟ7 ปินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ ชุดยึดคัสซีซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับงานเรียบร้อย เวลาไม่ใช้ถอดเข้าถอดออกได้มีตัวตามเกี่ยวกัน บอลเมาส์คอนนะครับมีสปริงกันคายกันหัวบอลหมุนหมด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Mazda 3นะครับตัวนี้รถเก๋งติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ขอบคุณครับ